นี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับของแปลงสาธิต เด็ดยอดเสร็จแล้วครับเมื่อวาน ส่วนกลบร่องก็เหลืออีก ประมาณสักหนึ่งร่องครับ วันนี้ก็จะผสมดินแล้วก็ วันนี้หรือพรุ่งนี้ก็อาจจะเสร็จครับสำหรับการกลบร่อง แต่ดู ลำต้นก็อวบสวยอยู่ ประมาณนั้น นี่คือวันที่ 16 แล้วครับของแปลงสาธิต แถวนี้น่าจะ สวยที่สุดแล้วครับ แต่มีแถวนี้แหละครับที่ได้ใส่ปุ๋ยหมัก แล้วก็กลบร่อง ส่วนแถวนอกนั้นก็ไม่ได้ใส่ครับ ทำดินกลบร่องแล้วก็กลบลงไปเลย ก็มาดูกันว่าความแตกต่างระดับของพวกเขา จะเป็นยังไงล่ะครับ แต่ทุกอย่างยังอยู่ในบริบทหรือ การใช้ ปุ๋ยที่เป็น อินทรีย์นะครับ แต่ดูลักษณะลำต้นก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ ยาบำรุงมีเท่าไหร่เราก็ซัดลงไปแล้ว เริ่มใส่พวกฮอร์โมนไข่ พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์คือมีอะไรก็ใส่ลงไปแล้วครับเติมเติมลงไปในนี้ในนี้แหละครับ ในนี้แหละผสมไว้ในนี้ แต่ว่า บางทีเนาะมันร้อนมากครับ ช่วงนี้มันจะร้อนมาก แต่ถ้าใกล้ต้นที่น้ำซึมถึงก็โอเคอยู่ ความร้อนสัมผัสนะครับที่ติดกับต้น ต้นไหนที่ไม่มีน้ำหรือไม่มีความชุ่มก็คือ อาจจะ นี่ครับ ร้อนเหมือนกันแต่ถ้าจับตัวนี้ก็เย็น ฉะนั้นถ้าเป็นสปริงเกอร์ผมว่าน่าจะโอเคแต่ว่า ก็อย่างว่าแหละเนาะ ให้เขาได้ มีความ ต้านทานมีความเข้มแข็งที่ ดิ้นรนต่อสู้ตัวรอดบ้างแถวนี้เป็นแถวที่ 5นะครับก็สวยอยู่ สวยเสมออยู่ อาจจะ เท่าเทียมกับแถวสุดท้ายก็ได้แต่แถวที่ ยังไม่สวยเท่าไหร่ก็เริ่มมาแล้วครับอย่างแถวนี้ครับ แถวที่3เนี่ย ก็เริ่ม สวยสวยขึ้นมาแล้วได้กลบร่องแล้วครับ กลบร่องเมื่อเช้าแต่ยังไม่ได้ให้น้ำแต่ข้างล่างก็ แต่ดินก็ร้อนอยู่ แต่ดินก็ร้อนอยู่ แต่ว่าระดับล่างลึกลงไปนั้นก็ คงเย็นอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นชั้นของ ฟางข้าวแล้ว เรามีหลาย layer ด้วยกันแล้วครับเข้าไป layer ที่หนึ่งก็คือรองพื้นแล้วครับ ขึ้นมาก็เป็น layer ของ รองพื้นก็รองพื้นด้วยนี่แหละครับ ที่มากอง ซึ่งข้างล่างถ้ามัน ได้เก็บน้ำไว้ได้นานครับทำให้มีความชุ่มอยู่ตรงนั้น แล้วก็มา layer ที่สองก็เป็นฟางข้าวครับ เนี่ย ฟางข้าวส่วน layer ที่สามก็คือนะครับ กลบด้วยดิน ส่วนกลบครั้งต่อไปนี่ได้คุยกันแล้วครับ กลบร่องครั้งต่อไป เราว่าน่าจะเป็น เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอย่างครับน่าจะเป็นใบไม้ หาใบไม้ที่มันสวยๆหน่อยที่เราเคยใช้มันเป็น คล้ายๆจามจุรีนะครับ คล้ายๆมันเป็นใบซึ่งเอามาใช้แล้วสวยมากนะครับ ดินร่วนสวยแล้วก็ดินดำดีมาก เราว่าจะ layer ต่อไปครับกลบร่องครั้งต่อไปน่าจะเป็นเขาแหละ นี่แถวที่สองก็กำลังสวยนะ แต่เรือแถวเดียวแล้วครับเนี่ยแถวแรกครับ ก็เริ่มได้แล้วนะยังมองไม่เห็นชัดเจนหรอกครับว่าเป็นยังไงเพราะว่า ยังอยู่กับ ฟางข้าวจะไม่ได้กลบร่อง ถ้ากลบร่องก็คือ จะสวยเลยแหละ นี่แถวแรก ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับคือต้นเล็กมาก ต้นเล็กมากออกมาก็ต้นเล็กอยู่แล้ว ก็พอดีแต่แถวสองนี้ก็เล็กครับแต่ดูครับ อันนี้ด้วยปัจจัยอะไรก็ไม่รู้ครับทำให้แบบ เอามาก็ต้นเล็กเท่ากันแล้วครับกับแถวแรกเนี่ย แต่ตอนนี้ก็คือเขาเริ่มสวยขึ้นมาแล้ว กับแถวสามนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสีเหลือง ก็เล็กอยู่ยังไม่สวยเท่าแถวที่สองครับ เราก็ยังไม่ทราบว่าเพราะ สาเหตุหรือปัจจัยอะไร ใบเขาก็ไม่สวยนะครับใบเป็นสีแล้วก็เหลืองต้นเล็กด้วย ปุ๋ยเขาอาจจะไม่ถึงหรืออะไรนี่แหละ แต่ดูจากลำต้นก็เริ่มจะขึ้นมาได้บ้างแล้วนะครับ อาจจะไม่ถูกกับปุ๋ยหรืออะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นเพราะต้นพันธุ์ต้นกล้าแต่ก็ นี่ครับมันยังวัดอะไรไม่ได้หรอก ฉะนั้นดีที่สุดถ้าเราอยาก เหมือนทำการวิจัยแล้วก็ได้ผลสุดเราก็คือเราต้อง ซื้อเมล็ดพันธุ์มาเพาะเองครับ ถึงจะรู้ว่ามัน เพาะได้กี่วันแล้ว ลงวันที่เท่าไหร่อันนั้นน่าจะดีที่สุดแล้ว แต่ตอนนี้ก็ต้องตามนั้นก่อนแล้วครับ นี่ครับมีแถวนี้แหละแถวที่3นี่แหละที่ยังไม่โอเคเท่าไหร่ครับ ยังเล็กมากอยู่ ยังเล็กมากอยู่ส่วนนอกนั้นก็ถือว่า ประมาณสัก 75% นะครับของต้นที่ปลูกก็ 75% 70 ถึง 75% ก็ถือว่า โอเคอยู่ ต้นที่สมบูรณ์และสวยน่าจะได้ 65% น่าจะได้ครับตอนนี้ น่าจะได้อยู่ฉะนั้นตีประมาณก็ประมาณสัก 1,400 หรือ 1,500 นี่น่าจะมีลุ้นอยู่ 1,400 หรือ 1,500 นี่คืออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของแปลงสาธิตของเราครับเข้าสู่วันที่16สถานการณ์ก็ไปเรื่อยๆแล้วครับ เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้วแต่กลบร่องก็ยังเหลืออีก1ร่องครับนิดๆที่ยังไม่ได้กลบ ครับตามนี้นี่คือ สถานการณ์ล่าสุดครับ สวัสดีครับ